ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็กำชับให้ทุกหน่วยงานในศูนย์ราชการประสานกับศูนย์รักษาความสงบเพื่อหาช่องทางให้บริการประชาชนไม่ให้บกพร่องนะคะขณะที่คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาจัดการเลือกตั้งสวตามที่กกต.เสนอค่ะ ร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัตรรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยผลการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยมีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้พิจารณาเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเป็นการทั่วไปเนื่องจากจะครบวาระ หก ปีในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด บัญญัติให้ต้องกำหนดวันเลือกตั้งภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่วาระของสมาชิกวุฒิสภาสิ้นสุดลง คือภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดดังนั้นจึงมีมติกำหนดให้วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา โดยกำหนดวันรับสมัครระหว่างวันที่ สี่ มีนาคมถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
วุฒิสภาเป็นการทั่วไปพศซึ่งมีสาระสำคัญนะคะก็คือกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเป็นการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นะคะโดย คณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะกำหนดให้มีการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาระหว่างวันที่ สี่ ถึง แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมเวลา ห้า วัน โดยหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการนำร่างพระราชกฤษฎีกา ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและประกาศในราชกิจจานุเบกษาภายในวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ขณะที่นายชลิตรัตน์จันทรุเบกษารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการให้หน่วยงานต่างๆที่ถูกผู้ชุมนุมปิดสถานที่ทำการปรึกษากับศูนย์รักษาความสงบเพื่อหาช่องทางให้บริการประชาชนไม่ให้บกพร่องขณะที่เรื่องต่างๆที่จำเป็นต้องอนุมัติก็ย้ำให้ส่งเรื่องต่อสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพื่อส่งเรื่องขอคำปรึกษาจากกกต.นอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยกระทรวงการคลังยังได้เสนอต่อเวลาลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลจากเดิมที่กกต.อนุมัติให้ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์แต่จะมีการขอต่อเวลาไปอีกหนึ่งเดือนถึงสิ้นเดือนมีนาคมโดยจะส่งเรื่องขอความเห็นชอบจากกกต.ต่อไปค่ะ